Smart News กับเธอมาแล้ววันนี้ขอเสนอตอนเมื่อดาราลุกขึ้นมาเซ็กซี่ ภาพนี้มาจากรายการ True Insider นะครับ หากดูแล้วชอบใจชอบใจ ผมไม่มีใจก็ยืมหมดให้ Smart News หน่อยนะครับ
หลังจากมีข่าวเลิกลากับนักร้องหนุ่มกันนภัทรก็ดูเหมือนว่านางเอกสาวถิฐิสาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เปรี้ยวปรี๊ดด้วยการแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเป็นกองค่ะจะถูกมองว่างานนี้เธอทำไปเพราะฉลองความโสดและประชดความรักซึ่งจริงๆแล้วเธอก็มีเหตุผลของเธอค่ะ
ก็เออเหมือนเราก็อายุมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากแบบว่าเออรับงานที่มันโตขึ้นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราโสดแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มีคนพูดถึงเยอะไหมครับกับลุคที่เปลี่ยนไป
ก็มีค่ะก็มีมีคนแบบว่า อย่างช่วงแรกๆเนี่ยคนอาจจะแปลกใจว่าแบบ เออเราหันมาทางนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ ก็ยังไม่ใช่คือเราก็ยังแบบว่าแต่งตัวเรียบร้อยก็ยังเรียบร้อยอยู่หรือว่าอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบเซ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบเกิน limit ของเราอะค่ะ
ได้พูดคุยอะไร
ชุดประชดรักหรือเปล่าคะ อุ้ยอย่าเรียกแบบนั้นเลยรุนแรงเกินไปไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ คือเราก็เอาที่แบบว่าเราสามารถจะใส่ได้แล้วกันเนาะคือแบบว่าไม่ได้แบบโป๊ที่ดูน่าเกลียดเกินไป
ซึ่งจะว่าไปแล้วเรื่องราวข่าวทำนองนี้จะมีมาได้ยินบ่อยๆ ครั้ง เมื่อคู่รักดารามีอันต้องยุติความสัมพันธ์ลง ทั้งตัดผมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สดใสขึ้น บางรายก็ถึงกับลุกขึ้นมาถ่ายแบบว่าวิวกันเลยทีเดียวค่ะ รายล่าสุดก็คือนางแบบสาวทรงโตลูกตาลชโลมจิต ที่ประกาศถ่ายแฟชั่นสุดวิวเป็นครั้งสุดท้ายใน photobook ชโลมจิต Secret ก่อนจะแขวนเป้าไปเอาดีด้านงานธุรกิจ ซึ่งการถ่าย photobook ครั้งนี้ เจ้าตัวเผยว่าเป็นงานนูดที่ออกไปในแนวเน้นด้านศิลปะ มีการถอดจริง เปลือยจริงทั้งตัว แต่ไม่ได้เสนอไปในทางกามารมณ์ และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยแพร่ภาพส่วนหนึ่งใน photobook เล่มนี้ออกมาให้ได้เห็นกันแล้ว แต่ถูกมองว่าครั้งนี้เธอต้องการประชดความรักที่จบไม่สวยกับแฟนฝรั่งตาน้ำข้าวค่ะ เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วบนปกนิตยสารลิฟต์ก็ปรากฏภาพแฟชั่นชุดว่ายน้ำสุดแซ่บของเมพิชชนาธซึ่งปะเหมาะเคราะห์ดีว่าในช่วงเวลานั้นความรักของเธอกับสารวัตรโจ้เดินมาถึงทางตันพอดีค่ะ เลยไม่ต้องสงสัยเลยว่าถูกเมาส์สนั่นเมืองว่าที่ยอมเซ็กซี่สุดๆนั้น ก็เพราะประชดความรักนั่นเองค่ะ แม้แต่สาวเมย์ก็ออกมายืนกรานว่าที่ถ่ายแบบนั้นเพราะคอนเซปต์ดีทำแล้วมีความสุขดีค่ะ ส่วนรายที่ฮือฮาสุดก็คงไม่พ้นนางเอกสาวซุปตาร์เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณยุติบทบาทชีวิตสมรส จนเป็น Talk of the Town ไม่นานนักเจนนี่ก็ทำให้คนอ้าปากค้างกันทั้งบาง กับการเปลือยหมดจด ถ่ายแบบรับซัมเมอร์ขึ้นปกนิตยสารอิมเมจแถมยังควงเพื่อนซี้ฝรั่งตาน้ำข้าวที่มีข่าวด้วยกันอย่างเจสันมาแชะวิวด้วย ก็ตามระเบียบค่ะ ว่าถูกหาว่าประชดรักเช่นกัน